พฤติกรรมปลอดภัย ห่วงใยเอื้ออาทร หยุดก่อนถ้าคิดจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และผลกระทบต่อภาวะโลกร้อน และมลพิษอื่นๆ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำคลองบางไผ่ครับ หรือชายเขาบางไผ่ นี่ครับร่องรอยของน้ำสารเคมีครับ ที่เมื่อในอดีตที่โรงงานปุ๋ยนรกเขาได้สูบลงมาบริเวณนี้นะครับ นี่ครับดูสภาพครับ นี่เขาขุดดินออกไปถมที่บ่อข้างบริษัทนะครับ นี่ครับดูครับความเด่นชัดของสารเคมีครับ เป็นสีดำครับ ออกเป็นเกลือเลยครับเนี่ยค่าความเค็มสูงมากครับ บริเวณจุดนี้ ระบบนิเวศเสียหมดครับ ทั้งหมักหมมครับทั้งแพร่กระจาย ฝนตกมาก็แพร่กระจายอีก แต่ตอนนี้ก็คงแพร่กระจายเหมือนเดิมครับ อยู่ในใต้ดินนะครับ เนี่ยดูครับดูสีครับ เนี่ยครับตกผลึกเป็นเกลือเลยครับเนี่ยโอ้ยเนี่ยครับดูครับหดหูใจจริงนะครับนี่ครับเดี๋ยวไล่ไปครับ บริเวณจุดนี้เขาก็ขุดดินออกไปครับ เอาไปถมที่ข้างบ่อครับ ครับ นี่ครับดูครับนี่ครับ บริเวณจุดนี้ครับเขาได้ขุดดินออกไปถมที่บ่อข้างบริษัทครับตอนนี้ธรรมชาติดีนะครับเนี่ยเมื่อก่อนต้นไม้เยอะเลย ครับ เดี๋ยวมาดูร่องรอยของสารเคมีครับ ที่เกาะอยู่ในดินครับ นี่ครับ มหาศาลครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับหมู่3ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ นี่ครับ เป็นผลึกเกลือเลยครับนี่เนี่ยครับดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะหดหูใจจริงๆเลยครับ เนี่ยครับดูครับเนี่ยเป็นผลึกเกลือเลยครับเนี่ยโอเคครับก็คงรอให้ธรรมชาติ จัดการไปเรื่อยๆแล้วก็รอศาลท่านครับ ไม่รู้จะได้มีคำพิพากษาเมื่อไหร่ก็ต้องรอครับโอเคครับยังไงแค่นี้ก่อนครับผมเข้ามารายงานให้ทราบครับ ขอบคุณครับ